ອອກມາແລ້ວ ລະຫວ່າງຮອບຊິງຊະນະເລີດ ສາມສິບຫ້າ ສີພາຍ อยู่ที่สนามเมืองท่าแขกแขวงคำม่วน งานบุญประเพณีออกพรรษาปี สองพันยี่สิบสาม เฮือที่อยู่ลงน้ำที่หนึ่ง ลูกดอกฟ้ามาจากบ้านปุงเหนือ เฮือที่อยู่ลงน้ำที่สอง พรพระอินปง บ้านหาดทรายสูง เฮือที่อยู่ลงน้ำที่สาม เทพธิราช บ้านดอนใหญ่ เฮือที่อยู่ลงน้ำที่สี่ นางคำไหล บ้านนาเมือง
สีเนาะเริ่มล้ำบลายเริ่มล้ำบลายเอากันมาหาหนึ่งหลาย ห้าทุนพี่อัดเลยอัดเลยอัดเลยเอาใจกับเอาใจกองเชียร์ ชอบนะ เอาใจกองเชียร์หน่อยเนาะ หมดเฟรมแล้ว
เฮือที่เข้าเส้นชัยครั้งที่หนึ่งแม่นนางคำไหลบ้านนาเมือง เฮือที่เข้าเส้นชัยครั้งที่สองแม่นเทพธิราชบ้านดอนใหญ่ เฮือที่เข้าเส้นชัยครั้งที่สามแม่นลูกดอกฟ้าบ้านปุงเหนือ เฮือที่เข้าเส้นชัยครั้งที่สี่แม่นพรพระอินปงบ้านหาดทรายสูง